สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะในระดับชั้นป สี่ วันนี้ขอนำเรื่องเข้าสู่คำราชาศัพท์หมวดเครือญาตินะคะสำหรับคำราชาศัพท์หมวดเครือญาตินั้นเป็นสิ่งที่นักเรียนจำเป็นต้องรู้นะคะและเรียนในระดับชั้นป สี่ มาฟังคำชี้แจงจากคุณครูนะคะก่อนจะเข้าสู่คำราชาศัพท์หมวดเครือญาติคำชี้แจงให้นักเรียนดูคลิปเรื่องคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติเพื่อเตรียมทดสอบในรายวิชาภาษาไทยส่วนวันเวลาทดสอบคุณครูจะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะคะ ความรู้เรื่องคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติในวันนี้นะคะในคลิปก็จะมี คำสามัญ คำอ่าน และข้อความการอ่านคำราชาศัพท์ด้วยนะคะและก็มีรูปภาพประกอบว่าใครเป็นใครนะคะเครือญาติไหนเป็นใครอย่างไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะเวลาดูคลิป ที่คุณครูให้ดู ดูจนคิดว่าเวลาคุณครู บอกว่าใครลูกสามารถตอบทั้งคำราชาศัพท์หรือคำสามัญได้และก็สามารถเขียนเป็นคำราชาศัพท์คำสามัญและคำอ่านได้นะคะสำหรับครูคิดว่าวันนี้เนี่ยนักเรียนของคุณครูต่อไปจะทำได้อย่างที่คุณครูบอกแน่นอนนะคะเพียงแต่ดูคลิปนี้หลายๆรอบหลายๆครั้งนะคะลองมาดูนะคะนักเรียน
คำราชาศัพท์ หมวดเครือญาติ หนึ่ง พระอัยกา อ่านว่าพระอัยกา หมายถึงปู่หรือตา สอง พระอัยยิกา อ่านว่าพระอัยยิกา หมายถึงย่าหรือยาย สาม พระไฟยกา อ่านว่า พระไฟยกา หมายถึงปู่ทวดหรือตาทวด สี่ พระอัยยิกา อ่านว่า พระไฟยิกา หมายถึงย่าทวดหรือยายทวด ห้า พระชนก หรือพระราชบิดา อ่านว่า พระชนก พระราชบิดา หมายถึงพ่อ หก พระชนนี หรือพระราชมารดา อ่านว่า พระชนนี พระราชมารดา หมายถึงแม่ เจ็ด พระสสุระ อ่านว่าพระสสุระ หมายถึงพ่อสามี แปด พระสัตสุ อ่านว่าพระสัตสุ หมายถึงแม่สามี เก้า พระปิตุลา อ่านว่าพระปิตุลา หมายถึงลุงหรืออาชาย สิบ พระปิตุจฉา อ่านว่าพระปิตุจฉา หมายถึงป้าหรืออาหญิง สิบเอ็ด พระมาตุลา อ่านว่า พระมาตุลา หมายถึงลุงหรือน้าชาย พระมาตุจฉา อ่านว่าพระมาตุจฉา หมายถึงป้าหรือน้าหญิง สิบสาม พระสวามีหรือพระภัสดา อ่านว่าพระสวา พระภัสดา หมายถึงสามี สี่ พระมเหสีหรือพระชายา อ่านว่า พระมเหสี พระชายา หมายถึงภรรยา สิบห้า พระเชษฐา อ่านว่าพระเชษฐา หมายถึงพี่ชาย สิบหก พระเชษฐภคินี อ่านว่า พระเชษฐภคินี หมายถึงพี่สาว สิบเจ็ด พระอนุชา อ่านว่าพระอนุชา หมายถึงน้องชาย สิบแปด พระคณิษฐา อ่านว่าพระขนิษฐา หมายถึงน้องสาว สิบเก้า พระราชโอรสหรือพระเจ้าลูกยาเธอ อ่านว่าพระราชโอรส พระเจ้าลูกยาเธอ หมายถึงลูกชาย ยี่สิบ พระราชธิดาหรือพระเจ้าลูกเธอ อ่านว่าพระราชธิดา พระเจ้าลูกเธอ หมายถึงลูกสาว ยี่สิบเอ็ด พระชามาดา อ่านว่าพระชามาดา หมายถึงลูกเขย ยี่สิบสอง พระสุนิสา อ่านว่าพระสุนิสา หมายถึงลูกสะใภ้ ยี่สิบสาม พระราชนัดดา อ่านว่าพระราชนัดดา หมายถึงหลานชายหรือหลานสาว ยี่สิบสี่ พระภาคินัย อ่านว่า พระภาคินัย หมายถึงหลานที่เป็นลูกของพี่สาวหรือน้องสาว ยี่สิบห้า พระภาติยะ อ่านว่าพระภาติยะ หมายถึงหลานที่เป็นลูกของพี่ชายหรือน้องชาย ยี่สิบหก พระราชปนัดดา อ่านว่าพระราชปนัดดา หมายถึงเหลน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
สำหรับคำราชาศัพท์นะคะหมวดเครือญาติก็ได้จบลงแล้วนะคะเป็นคำที่สำหรับในชั้นเรียนของนักเรียนที่ต้องควรรู้นะคะและก็สามารถอ่านได้เขียนได้แล้วก็บอกความหมายได้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปนะคะแล้วก็ศึกษาอย่างดีนะคะเพื่อเตรียมในการทดสอบสำหรับวิชาภาษาไทยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ